All that's left is a window to my soul. Come and get it.
ครับแล้วในตอนนี้ก็เราก็เดินทางมาถึงพระธาตุสีสองลักแล้วนะครับ พระธาตุสีสองลักได้เดินขึ้นไปข้างบนนู้นน่ะ เดินขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ ถ้าไงก็ เอาให้ดูตรงนี้นะครับผมว่าผมติด ผมติดธุระอยู่นิดนึงนะครับผมไม่สามารถเดินขึ้นไปถ่ายได้นะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะเป็นแค่พาดูขึ้นเขาเขาเขาภูเรือแล้วก็ ทางขึ้นเขาค้ออะไรประมาณนี้นะครับแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดันเขากันต่อนะครับ ขออภัยด้วยจริงๆครับขึ้นไปถ่ายไม่ได้จริงๆครับพอดีติดธุระนิดหน่อยครับฉุกเฉินฉุกเฉินจริงๆครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดันเขากันต่อ มัวแต่คุยอยู่เมื่อกี้ลืมส่งขึ้นเขา <laughs> มัวแต่คุยกับลูกค้าอยู่ครับนี่เรากำลังจะไปเขาค้อนะครับเหลือยี่สิบกว่าโลก็จะถึงที่พักแล้ว โค้งลงครับ วิวดีเหมือนกันนะครับวิวดีเหมือนกันเสียดายไม่ได้เอาตรงที่ขึ้นตรงด่านซ้ายมาให้ดูนะด่านซ้ายโอ้โหชัน ขึ้น ทางข้ามมาทางหล่มสักนะครับ ทางข้ามมาทางหล่มเก่าหล่มสักเนี่ยตอนขึ้นมาโอ้โหวิวอย่างสวยเลย พอดี ตากล้องผมติดดูแลลูกค้าอยู่ครับเลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็เลยมาถ่ายเขาค้อทีเดียวแล้วกัน ก็ใครมาก็ระมัดระวังนะครับแถวนี้ก็ บางทีก็ภาพลวงตานะ เหมือนจะไม่มีอะไร แต่ถ้าประมาทก็เกิดขึ้นได้นะครับอุบัติเหตุ ไม่ใช่ว่าเห็นว่าสี่เลนก็ซัดเอาซัดเอาไม่ใช่นะครับ เราก็ต้องระมัดระวังเหมือนเดิมครับ เขายังไงก็ไม่เหมือนเราครับ <laughs> เรามั่นใจเราดีกว่าครับ อย่าไปมั่นใจเขา
Yeah.
นะครับ โค้งนี้แล้วเปล่าที่บิ๊กไบค์ตายอ่ะ ที่แฟนเขาอยู่ร้านกาแฟแล้วเปล่า แล้วเขาถ่ายคลิปตอนลงมา ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับ เขาค้อเนี่ย วิวดีครับ ซ้ายมั่งกลางมั่งนะครับผม แล้วแต่จังหวะนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะนอนที่เขาค้อนะครับ โอ้วิวสวยมาก โค้งโค้งก็ บิ๊กไบค์ก็น่าจะน่าซัดเหลือเกินนะนะ <laughs> ก็อดใจไม่ไหวนะครับ ยังไงมาเที่ยวก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ซ้ายหักแล้วขึ้นเนินปึ๊ดเลย เขาค้อเขาค้อ เส้นนี้ออกพิษณุโลกได้นะครับเนี่ย โอ้โหดูก็สาดมาโอ้โหโอ้โห เขาค้อเซอร์กิต เนี่ยตากล้องก็มาถ่ายรูปอยู่เงี้ยครับ พี่คนนี้หรือเปล่าที่ออกแอป TikTok อะ <laughs> ที่แกอยู่ใน TikTok อะ มาแอบถ่ายบิ๊กไบค์มาแอบถ่าย รถมอเตอร์ไบค์นะครับ สวยมากสวยมาก เอาบรรยากาศมาให้ดูนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมงสี่สิบสองนาทีนะครับ นอนที่นี่อีกหนึ่งคืนนอนที่อีกที่นี่อีกหนึ่งคืนแล้วก็พรุ่งนี้ไปพระธาตุผาซ่อนแก้วแล้วก็จะกลับแล้ว นู่นพี่กิตไปนู่นละ เราหาห้องน้ำให้ลูกค้าเข้าแป๊บเดียวเขาไปสักไกลเลย ตรงนี้นี่ตั้งหลักขึ้นเลยนะครับเนี่ย โค้งแล้วโยนขึ้นเลยนะ วันนี้เราอยู่แต่กับเขาทั้งวันเลยนะครับ เขาแล้วก็เขาแล้วก็เขาทั้งวันเลย ไปเรื่อยๆ มันม้วนเขานะครับม้วนไปม้วนมา จุดพักรถดูชมวิวกินข้าวอะไร โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงแรมแล้วกัน
หลังจากที่เรานอนมาเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาเช้านะครับ ที่รถสองแถว จะรับลูกค้านะครับ ขึ้นไปที่พระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ซึ่งรถบัสเรานะครับขึ้นไปไม่ได้นะครับ ก็จะให้พี่สองแถวเขาพาขึ้นไปแล้วเราก็เอากระเป๋าของลูกค้าที่เช็คเอาท์ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ขับรถบัสไปรออยู่ที่ร้านมะขามทองนะครับ ขออภัยนะครับที่ขึ้นไปถ่ายบนเขาพระธาตุผาซ่อนแก้วไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องนำรถบัสไปรอลูกค้าที่ ร้านของฝากมะขามทองนะครับ โอเค เราไปเจอกันอยู่ร้านมะขามทองเลยครับ
นะถอยแล้วนะ
ครับหลังจากเราลูกค้ากลับมาจากพระธาตุผาซ่อนแก้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ รับลูกค้าที่มะขามทองนะครับเพราะรถบัสเราขึ้นไม่ได้ เราก็ให้รถสองแถวไปอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ตอนนี้เราก็จะเตรียมตัวกลับพระนครนะครับผม ถอยออกจากร้านมะขามทองก่อนนะ จับกล้อง ไปครับไป เหมือนฝนจะตกเลยนะครับเนี่ย เราน่าจะโดนฝนอีกสักครั้งหนึ่ง
ขออนุญาตสวัสดีช่วงบ่ายๆครับผมสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงต้องปิดการเดินทางเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่าเสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับคุณลาเต้
อันนั้นอะไรอ่ะแม่ชีทศพรเหรอ
บอกแล้วว่าวิวหลากหลาย
แม่ชีทศพรเขามาที่นี่นะเขามาทำบุญที่พระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ มาทำโรงทานตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่
เดินเข้าไปสั่ง
วันที่ห้ามีนาคมถึงห้าเมษายนนะครับ
กาแฟห้าแก้วแปดร้อยกว่าบาท
ไปครับยังไงผมก็ต้อง กราบสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับครั้งหน้าเราจะไปไหนอีกเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะสวัสดีครับ
ตอนนี้ครับเรานะครับผมออกเดินทางนะครับผม
สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับ ชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมวิดีโอต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ